สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมา เพาะ เมล็ดพันธุ์ของสลัดกุหลาบนะครับอันนี้เราก็ซื้อมาจาก Facebook นะครับไม่รู้ว่าจะติดดีแค่ไหนติดทุกเม็ดไหมนะครับสลัดกุหลาบ นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับดินนะครับผมก็ผสมเรียบร้อยแล้วรดน้ำ หนึ่งครั้ง นะครับเสร็จแล้วเราก็จะ โรย เมล็ดพันธุ์นี้ลงไปเลย นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นได้ดีแค่ไหนนะครับเป็นติดทุกเม็ดหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจ ก็มาทำไปพร้อมๆกัน เนี่ยเอาเม็ดข้างในก็จะ เยอะเหมือนกันนะครับแต่อัตราการเติบโตของมันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ติดทุกเม็ดไหมนะครับทุกเมล็ดไหม อันนี้เราก็ โรยไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็ทำแบบง่ายๆครับไม่ไม่ได้ อ่า ก็คือ ปลูกไว้กินเองอ่ะง่ายๆนะครับนี่ครับ อ่าโรยไปเลยครับ โรยให้ทั่วๆครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ ร่อนดินลงไปนิดนึง จริงๆถ้ามีฟางอ่ะเอาฟางมาโปะ ก็น่าจะดีนะ อันนี้ก็ร่อนดินละเอียด ให้มา ปกคลุมเมล็ด โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว อ่าก็มาดูกันเป็นระยะระยะนะครับว่ามันจะเติบโตได้ดีแค่ไหนนะครับ กับเจ้าสลัดกุหลาบนะครับ อันนี้ก็โตมากแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปปลูกนะครับมีสองอย่างคือปลูกในกล่องโฟมกับปลูกลงดินนะครับเดี๋ยวเราไปปลูกกัน นะครับ เดี๋ยวต้องล้างหน่อย นะล้างนิดนึง อันนี้เราปลูกลงดินนะครับอันนี้เราใช้ดินดินที่เราเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ปลูกเลย ใส่ในกล่องโฟมนะครับอันนี้ กี่วันถึงจะกินได้ นะอันนี้ผมใส่ไปเมื่อวานนี้นะครับ ใส่ไปเมื่อวานนี้อันนี้เราเจอปัญหาแล้วเนี่ยฮะ ปัญหาก็คือ น่าจะเป็นหนูฮะ เท่าที่จะสังเกตได้จะเป็นหนูละ เนี่ยฮะใส่ไปเมื่อวานนี้อันนี้จะเป็นหนู เนี่ยมันกัดใบหมดเลยเดี๋ยวต้องจัดการซะแล้ว นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะรอดพ้นจากหนูอีกหรือเปล่า นะเนี่ย นะครับมันนี่ใส่ในกล่องโฟมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เราปลูกลงดินนะครับ ก็ตัวนี้จะปลูกใส่ แก้วกาแฟแก้วกาแฟขนาดใหญ่นะกาแฟกาแฟเย็น นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเติบโตได้พอๆกันกับที่อยู่ในกล่องโฟมไหม นะกี่วัน ถึงจะได้กินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเรา ย้าย ย้ายกระถางนะครับมาอยู่ข้างล่างเนี่ย โตขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ปลูกในดินนะกับปลูกในกล่องโฟมในน้ำเนี่ยอันไหนจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูในน้ำกัน นะครับ อันนี้ปลูกในกล่องโฟมอะ ก็การเติบโตอาจจะช้ากว่านะของที่อยู่ ลงดิน และปัญหาก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันมี มันมี หนูอ่ะมันมีหนูขึ้นมากิน นะเนี่ยพอมันขึ้นมามันก็กัดนะครับเนี่ยฮะกัดแบบนี้ นี่ครับ ไม่เหลือเลย นี่ตรงตรงเนี้ยเดี๋ยวจะต้องกำจัดหนูก่อนนะครับ แต่ก็มาดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเหลือไหม หรือว่าเราจะต้องเอาไปลงดินให้หมดนะครับ ก็มาดูกันเป็นระยะระยะนะครับ นี้วันเวลาผ่านไปนะครับ ก็เริ่มโตขึ้นมานะ เนี่ยค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ การปลูกลงกระถางลงดินเนี่ย นะฮะ แต่ถ้าต้นไหนที่มันไม่ขึ้นนะมันก็จะอยู่แบบนี้เลย ก็แปลกดีเหมือนกันเนี่ยการเจริญเติบโตมันไม่เท่ากันนะครับ นะอาจจะมีตายบ้างอาจจะมีโตช้าโตเร็วนะฮะเนี่ยก็แตกต่างกันไป นะเนี่ย แต่พอมาดูในการปลูกในแก้วกาแฟเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแก้วมันใบเล็กหรือไม่แน่ใจนะฮะ ก็ ก็จะเติบโตได้ ได้ได้ช้านะฮะแต่ก็ยังไม่ตายนะครับเนี่ย นะครับ ก็มันก็ค่อยๆจะ โตขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสักกี่วันนะครับ จะได้ ต้นใหญ่กอใหญ่แล้วก็ไปรับประทานได้ ครับอันนี้ ถ้านับจากวันที่เราเพาะเลยเนี่ย นะฮะต้นขนาดนี้นะครับ จะประมาณสองเดือน นะครับ แต่ถ้านับจาก ตั้งแต่วันที่เรา แยกเอามาปลูกเนี่ยอันนี้ต้นที่มันต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ อยู่ประมาณหนึ่งเดือน เนี่ย อันนี้ประมาณหนึ่งเดือน ถ้าตั้งแต่นับจากวันที่เราแยกจาก ต้นเล็กๆอะฮะมาปลูก อันนี้จะประมาณหนึ่งเดือน ต้นน่าจะใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับ เนี่ยฮะ นะที่เราเอาใส่แก้วเนี่ยจะโตช้ากว่าเยอะเลย นะครับ เยอะเลย นะครับ น่าจะเกิดจาก มันเล็กเกินไปนะครับมันก็ การเจริญเติบโตก็จะเจริญโตเจริญเติบโต ช้าไปด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็โตกินได้แล้วนะครับ คือ จะประมาณสักหกสิบวันหลังจากที่ปลูกเลยนะเพาะเมล็ดเลย นะอันนี้ผมก็เอาไปทดลองกินแล้ว นะครับเนี่ย เนี่ยไม่ขมแล้วนะครับ หกสิบวันนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย นะเข้าไปปลูกกันได้นะครับ นะครับสำหรับ อ่าอันนี้น่าจะเป็นคอสปารีสนะตอนแรกเราก็คิดว่าเป็น สลัดกุหลาบนะครับ ผมว่าตัวนี้คือคอสปารีสมากกว่านะเพราะว่าต้นมันลำต้นมันไม่เหมือนสลัดกุหลาบเลยนะครับ ไปปลูกกันได้นะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Thummachat ของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ